สาวโฟร์อีฟนะครับ มาพร้อมกับส่วนสูงคนละ สอง เมตร ฟรีสไตล์หนึ่งทีไป แล้วก็กราบสวัสดีสาวๆโฟร์อีฟด้วยนะครับทั้งเจ็ดท่านสวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับผมวันนี้มาในลุคแบบโฉบเฉี่ยวดำเขียว
ใช่ค่ะ
นะฮะวันนี้มีเตรียมโชว์พิเศษอะไรมาให้กับแฟนๆบ้าง
โอ้จริงๆเราเตรียมไว้หลายโชว์มากเลยค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าเด็ดมาก บางโชว์ก็คือไม่ใช่บางโชว์หรอกค่ะเกือบทุกโชว์เลย
ครับ
เป็นโชว์ที่ทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อน
คือวันนี้เนี่ยมากันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะวันนี้นะฮะคืออย่างโจรินเนี่ยจริงๆผมเคยโจรินเมื่อเจอเมื่อสมัยที่โจรินเนี่ยคือเป็นครอบครัว เอ เอส มานานกว่าใครนะ
ใช่ใช่ค่ะ
ถูกไหมอันนั้นเขาเรียกว่าการประกวดอะไรนะโจริน
เอ่อพรีเซนเตอร์ A เอ เอส Seed
เออซีดซิมซีดซิม
Seed ซิมใช่ค่ะ Seed ซิม
ตั้งแต่สมัย สี่ห้า ปีที่แล้วป่ะ
ใช่ห้าปีค่ะ
ห้าปีที่แล้วฮะวันนี้โจรินก็ได้วนเวียนกลับมาเป็นครอบครัว เอ เอส อีกครั้งนะครับท่านอื่นๆนะครับวันนี้โอ้โหคือคือจริงๆวันนี้เนี่ยมันมีเขาเรียกว่ามีทีม vocal ใช่ไหมเดี๋ยวจะมีทีม vocal ทีม dance แล้วก็ทีม visual นะครับอยากจะรู้ว่าแต่ละคนอยู่ทีมไหนกันบ้างพอจะ spoil ได้ไหมอย่างตาออมตาออมอยู่ทีมอะไรฮะ
อุ้ย อุ้ย visual ก็ได้นะ
จริงๆตาออมดูเหมือนจะอยู่ได้ทุกทีมนะ Visual Dance Vocal ได้หมดเลย
โอ้ยขอบคุณค่ะอยู่อยู่อยู่ dance ค่ะ
อ่ะอยู่ Dance
ใช่ต้องมันอยู่แล้ว
มันอยู่แล้วนะครับผมแฮนน่าล่ะฮะแฮนน่า <laughs> อันนี้คืออะไรนี่ขำรอเลยเหรอเกิดอะไรขึ้นคือ
หนูก็งงเหมือนกันว่าหนูไปอยู่กลุ่มนั้นได้ไง แต่บอกได้เลยว่ามีเซอร์ไพรส์เพราะว่าไม่ได้เจอเพื่อนๆเรา แต่ว่ามันเป็นการ cross unit ก็คือมีเซอร์ไพรส์เยอะมากค่ะ
อ๋อ ก็คือ
อ๋อ
ไม่มีสาวๆโฟร์อีฟอยู่ใน unit นั้นเลยมีแฮนน่าคนเดียวเหรอเฮ้ยอยากดูอยากดูนะฮะ
ยืนหนึ่ง
ยืนหนึ่งจริงๆนะครับอ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวทักทายสาวๆโฟร์อีฟกันประมาณนี้แล้วไปเจอกันข้างในนะครับผมขอเสียงกับโฟร์อีฟครับ เดินแบบสับร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟับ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  แน่ กินกินทางนี้ทางนี้กินกินนี่ไงเราจะติดฮาตั้งแต่ตอนนี้ซะแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับพี่กินพี่เดี๋ยวโพสต์รูปให้พี่ตากล้องสักครู่นิดนึง สวัสดีนะครับบิวกิ้นพีพี อยู่กันแป๊บหนึ่งอยู่กันแป๊บหนึ่งอ่ะเอาไมค์พี่ไปเลยเฮ้ย
จับมือจับมือ
What's up bro What's up bro
สวัสดีครับ
ตรงนี้ตรงนี้นิดนึงอ่า
เอาตรงนี้
วันนี้เนี่ยกินกับพีนะครับก็พีมาพร้อมกับเพชรจำนวนแปดสิบกะรัตที่คอ
นิดหน่อย
นิดหน่อย
จำนวนนิดหน่อย
อันนี้ถือว่าเบาๆส่วนคุณมีเครื่องประดับ
เบาๆ
accessory อะไร
ประมาณพันกว่ากะรัต
คือตรงนี้ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ครับเพราะว่าเราจะโชว์ที่นิ้วชี้มากกว่า
ครับ
เพราะว่าเวลาเรายกว่าที่หนึ่งตัวจริงเราก็จะมีเพชร
อ๋อ
อ่า
คือเวลายกท่าที่หนึ่งเนี่ยมันจะเป็นนิ้วชี้เพราะฉะนั้นแหวนนี่ต้องไปทางนิ้วชี้เลย
นี่หันหันเพชรออกด้วยเนี่ยอย่างนี้เลย
ไม่ได้หันออกข้างนอกหันออกข้างๆอย่างนี้นะ
นะฮะ หันออกข้างๆครับ
ให้มันเห็น เออถึงแม้ว่าคุณจะเพิ่งหายป่วยมาแต่วันนี้คุณเต็มที่
เต็มที่ทุกนาทีของชีวิตอยู่แล้ว
เฮ้ย สุดยอดเลยอะเพลงที่เตรียมมาร้องเป็นยังไงครับพี่พีวันนี้พอจะบอกได้ไหม
ก็เป็นเพลงใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เพลงเพลงใหม่ๆ
เพราะว่าที่จริงเราสองคนอาจจะแบบร้องเพลงมาแบบเยอะแล้วเนาะเพลงคู่กันอะไรเงี้ยเพลงนี้ก็เป็นเพลงใหม่
อ๋อแสดงว่าเป็นเพลงคู่ที่ไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนก็ว่าได้
ไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนครับ
ที่นี่นะครับ AIS 5G FANIverse จะเป็นที่แรกนะครับสำหรับพวกเขาสองคนที่จะมาร้องเพลงใหม่ๆโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเชิญทั้งสองคนทางด้านใน
โอเคครับ
Thank you see you again brother อ่าไม่วันนี้คืองานเสร็จแล้วกลับได้เลย
ขอบคุณครับ
จริงเหรอ
ไม่ไม่รับมุกเลยไม่รับ
ไปสวัสดีแล้ว
<laughs> ยังยังยังเจอข้างใน
อ๋อ โอ้ย
เออ
ยังไม่ทันเริ่มเลย
ยังไม่ได้เริ่มเลยมีหันไปส่งยิ้ม
เอาซะละเออ
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ น้องเจ แล้วก็น้องเหนิง ยืนถ่ายรูปแชะภาพซะหน่อย อ่า โอ้โห เบอร์หนึ่งเชียงใหม่นะครับวันนี้ โอมและณนนท์นะครับวันนี้ หลังจากที่เขาเพิ่งมีคอนเสิร์ตนะครับ คนดู ห้าหมื่น คนนะฮะ อ๋อ ห้าพัน ใส่ศูนย์เพิ่มเข้าไปก่อน สวัสดีครับ โอมและนนท์ครับ ก็โอ้โห ยินดีที่ได้เจอคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ยินดีที่เจอครั้งแรกนะครับ น้องโอมครับ วันนี้อยากจะให้พูดถึงสไตล์การแต่งตัวของแต่ละคนหน่อย
ครับ
เริ่มจากคุณณนนท์แล้วกัน
เราก็ต้องเป็นสีเขียวไงครับผม
อ่า
ใช่เพราะงานวันนี้เราเป็นธีมสีเขียวใช่แล้ววันนี้ผมก็เป็นแบบเป็นชุดแบบ
ถูกต้องเป็น เอเอสนะฮะ เสื้อคลุมอาบน้ำนิดหน่อย
เอ่อประมาณนั้น
ประมาณนั้น
ประมาณนั้น
มันมีความเท่แบบโมเดิร์น
ใช่ครับ
นะครับ
ครับเอาคุณแล้วครับ
แล้วโอมฮะ
ก็ณนนท์ใส่สีเขียวผมก็ต้องสีเขียวด้วยครับ
มาเป็นคู่
อ่าใช่มาด้วยกันครับ
แพ็คคู่อยู่แล้วแต่ของโอมนี่จะมีสีม่วงแซมอยู่ข้างใน
ใช่ครับ ครับผมเอ่อเพิ่มสีสันนิดนึงครับ
เพิ่มสีสันให้นิดนึงนะครับผม
ครับผม ใช่ครับ
วันนี้ทั้งสองคนนะครับก็จะมามีโชว์พิเศษให้กับแฟนๆไปในวันนี้ด้วยนะครับผม พูดถึงคอนเสิร์ตที่ผ่านมาดีกว่า เมื่อประมาณ สองสาม วันที่แล้ว หรือ สี่ วัน อาทิตย์นึงอ๋อ
อาทิตย์หนึ่งแล้วครับ
แต่เราลงรูปช้า
ครับ
เพิ่งอ่านแคปชั่นเมื่อเช้า เพิ่งอ่านแคปชั่นเมื่อเช้านะครับ ตอนนั้นนี่เป็นยังไงบ้างแฟนๆมา ห้าพัน คนเลย
ก็ที่สุดในชีวิตผมแล้วครับครับก็เป็นคอนเสิร์ตที่ทุกวันนี้ move on ไม่ได้เลยครับ
ครับผม
แล้วก็ร่างกายเอาคืนหนักมากครับกับคอนเสิร์ตนั้นครับ
มันก็จะตื่นมาจะมีความปวดแข้งปวดขาหน่อยๆ
ก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาพอดี
โอ้ยจริงเหรอฮะ
ใช่ครับ
เป็นอะไรครับโอม
เอ่อทอนซิลอักเสบครับ
อ๋อ แต่วันนี้คือเต็มที่สำหรับแฟนๆของ เอ เอสแน่นอน
ครับผมใช่ครับ
นะครับ ก็รับรองว่าวันนี้นะครับสนุกสนานไม่แพ้วันนั้นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแน่นอน
ครับ
นะครับผม ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอเชิญโอมและณนนท์ทางด้านในเลย
ขอบคุณมากครับ
นะครับผมขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ